เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับกิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำการเล่น Yorn ใน patch ที่แบบว่า Yorn เนี่ยน่าจะอ่อนที่สุดแล้วนะครับ <laughs> ก็วันนี้เนี่ยจะมาแนะนำเซตไอเทมแล้วก็ rune นะครับผมเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับเซตไอเทมเนี่ยผมแนะนำว่าจะเป็นเซตนี้นะครับนี่คือผมทดลองมาทุกเซตแล้วนะครับเซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่ต้นเกมเล่นง่ายแล้วก็ได้ kill นะครับผมแล้วก็เอาตัวรอดได้เลยเกมก็ยิงแรงที่สุดแล้วนะครับคือถ้าสมมุติว่าเราจะเล่นแบบ full critical อย่างเงี้ย มันก็ไม่ค่อยเก่งนะครับสำหรับ patch นี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Yorn มันโดน nerf เรื่องกายภาพของตัวละครไปนะครับแล้วก็ติดคีขาวไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเล่นคีล้วนๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยที่จะคุ้มเท่าไหร่นะครับผมส่วนเรื่อง rune เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมกลายเป็นเปลี่ยนเป็น rune แบบนี้แล้วนะครับผมคือปกติแล้วเนี่ยเวลาผมเล่น Yorn เนี่ยผมจะเล่น rune คีสิบหกหรือไม่ก็ rune Rampage คีแรงสามสิบหกใช่ป่ะ แต่พอมันโดน nerf ไปหมดเลยเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยผมใช้ rune นะครับที่มีโอกาสคริเนี่ยประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่มีการบวกความเสียหายคริขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจะเป็น rune Rage เจ็ด แล้วก็ Rampage สามนะครับแล้วก็สปิริตสิบแล้วก็ Dragon Claw สิบนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็น rune ที่ผมคิดว่าค่อนข้างดีสุดละสำหรับ patch นี้นะครับ แล้วก็ ส่วน Yorn พลังแฝงผมใช้อันนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยไปดูแล้วกันนะครับว่าในเกมเนี่ย Yorn หลังจากโดน nerf มาหนักๆเลยเนี่ยมันยังเล่นได้อยู่หรือเปล่านะครับผม let's go นี่ช่วงนี้ใกล้คริสต์มาสนะครับก็ผมเล่น Yorn คริสต์มาสนะครับแล้วก็ช่วงนี้นี่ผมเล่นโหมด ซี โอ วี บ่อยนะ Challenger Valor นะครับผมก็ Yorn เนี่ยโดน nerf damage กายภาพใช่ไหมครับแล้วก็โดน nerf อีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากใช้ skill เนี่ย Yorn จะวิ่งช้าลงนะครับปกติแล้วเวลา Yorn ใช้ท่าหนึ่งท่าสองเนี่ย Yorn จะวิ่งเร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ patch นี้เนี่ยเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่สังเกตดีๆนะเดี๋ยวผมจะลองใช้ท่าหนึ่งให้ดูนะ มันไม่ได้วิ่งเร็วขึ้นเว้ยเดี๋ยวสังเกตในตอนผมใช้ท่าหนึ่งนะครับ ท่าหนึ่งเนี่ย ปกติเวลา Yorn ใช้ skill แล้ววิ่งเร็วขึ้นอ่ะมันต้องมีเอฟเฟกต์ลมด้านหลังนะครับ รูดป้อมไปครับผม มา เอาง่ายคือ patch เนี้ย Yorn น่ะน่าจะเป็นแบบ patch ต้นๆที่แบบว่า Yorn อ่อนมากๆนะครับผม รูด ท่าสองรูด ยิงยิง เดี๋ยวถามจริงนั่นคือผมยิงอยู่ใช่ไหม <laughs> โอ้ยิงไม่เข้าเลยครับผม damage น้อยมากอ่ะ เนี่ยท่าหนึ่งเห็นป่ะเวลาผมใช้ท่าหนึ่งอ่ะมันไม่มีเอฟเฟกต์ลมเว้ย คือมันไม่ได้วิ่งเร็วขึ้นเลยนะครับผมไม่รู้ว่ามัน bug หรือว่ายังไงนะครับผม แต่แบบมันน่าแปลกใจมากเลย มา ไปตรงกลาง อืมช่วงนี้เราก็หัดยิงเก็บอากาศไปก่อนนะครับใครจะเล่น Yorn เนี่ยแนะนำว่าต้องหัดยิงเก็บอากาศนะครับผม ถ้าไม่หัดเนี่ย เล่น Yorn ยากแน่ๆนะครับเอ้ย เฮ้ยโถมขนาดนี้อะไรกันครับอืมรูด damage ที่ damage อันนี้ของ Yorn เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ creep กลางก่อนเออผมก็จะได้บิเบตแล้วนะครับ อืมตีมีดมีกดเกิดใช่ไหมไม่ใช่กดเกิดมันเกิดใหม่ โอ้โหมัน flicker ว่ะ ดูดิคือแบบ damage ผมไม่มีเลยเว้ยเพื่อนๆ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนบวกต่อว่ะยิง เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ Feel the Sun โอ้โห absorb ว่ะ
Has been defeated.
ขอให้ได้ Blitz Blade แล้ว damage มันจะดีขึ้นมากนะครับเพราะว่า Blitz Blade เนี่ยช่วยทำ damage ที่ขาดหายไปของยอนนะครับ โอ้โหเฮ้ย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 อะไรฟอเรนติโน อะไรของคุณครับเนี่ยโอ้ยไม่ตายอีก ถามจริงเรามี damage ไหมเนี่ยอือรูด เราได้มาเอา Blitz Blade มาว่ะเอามาเลยครับได้ Blitz Blade มานี่คือ damage เราเพิ่มจัดจัดอืม สอง kill สวย
Ally has been defeated.
คือพอได้ Blitz Blade เนี่ยมันจะช่วยให้ยอนเล่นง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ายอนวิ่งเร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย ตรงกลางโดนอีกแล้ว โอ้โหพักกันบ้างเพื่อน อือ Feel the Sun ถามจริงนั่นคือ ulti ของผมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่เบาเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ulti เลยเหรอโรเลออนอ้าวอ้าวบัตเตอร์ไฟเข้ามาอย่างนี้ผม sprint หนีอ้าวอ้าว มีคน หิวข้าวอ้าว อ้าวสอง kill สี่ kill แบบงงๆครับผมด้วยความหิวของยอน
Has been defeated.
อ้าวเฮ้ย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 มาอีกเหรอเอาอีกเหรอ จับมันเพื่อน โอ้โหมาจับช้าไปนะจับตอนที่มันกดชุบไปแล้วนะครับ เอาดิ ผมผมมี Blitz Blade อะผมบอกเลยว่าผม ได้ทั้งวันแหละครับ <laughs> ห้า kill อย่างรวดเร็วครับผม เออใกล้จะได้ Frost Cape แล้วนะครับ คือที่ออก Frost Cape มาเนี่ยเนื่องจากว่า ยอนเนี่ยมันต้องเขาเรียกว่า ตอนเนี้ยยอนอ่ะประสิทธิภาพในการตามไปยิงอ่ะมันน้อยมากนะครับถ้าได้ Frost Cape มาเนี่ยก็คือทำให้แบบว่าเราไม่ต้อง วิ่งมากนะครับผม อย่างน้อยก็คือมี Frost Cape ในการช่วยให้เราอึดขึ้นแล้วก็ชะลอฝั่งตรงข้ามให้วิ่งช้าลงนะครับทำให้เราได้รูดมากขึ้นนั่นเอง มารูดกันยับยับครับผม รูดกันยับยับจับมันเลยเพื่อน จับแล้วอ่ะโอ้โหไม่มีใครตามอ้าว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 มีการกดมือลั่นใช่ไหมนั่นน่ะ Feel the sun เออ เอารูดป้อมนี้ครับผมยาวๆกันไป คือตอนนี้ถ้ายอนเกิดมันก็ถือว่าเป็นฮีโร่ที่เก่งแล้วแหละนะครับผม โอ้โหเฮ้ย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  โอ้ผมตายว่ะอย่างนี้ผมตายว่ะ โอ้โหไม่รอดครับผม โดน shutdown โอ้โห มาด้านล่างกันอีกแล้ว ด้านล่างบวกกันยับเลยโอ้โหตายด้วยว่ะมวยเราตายไปแล้วครับสปรินต์ไปแล้วเพื่อนกำลังไปช่วยเพื่อน กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย เราขอรูดหน่อย ของฟรี last shot แบบน่าเกลียด Feel the Sun ช่วยไปแล้วไวโอเลตเอายังไงเฮ้ยเรากำลังไปช่วยเพื่อน อืมมันติดฟอสเขตไปนะ โอ้โหตามไม่ได้ครับมันกลับไปแล้ว มาดาบคีมาแล้วนะครับผม ไอฟอเรนติโน่นี่เฮ้ยบัตเตอร์ไฟเข้า ได้ข่าวว่าบัตเตอร์ไฟ patch นี้นี่คือโคตรเก่งเลยนะครับ โอ้ผมยิงฟอเรนติโน่ไม่เข้าเลยอ่ะ นี่คือผมมีดาบคีนะนุ้ย <laughs> มาเดี๋ยวต้องขึ้นเป็นมุรามาสะนะครับ ดูเชิงไปก่อนนะครับผมเกมนี้ อืมถ้าให้ผมพูดว่ายอน อ่อนขนาดไหนแผ่นนี้ก็น่าจะอ่อนมากนะครับ เอาดิ รูด โอ้แอปสอบเต็มๆหมดเลยว่ะ โอ้โหด้านบนโดนไหมนั่นน่ะ ด้านบนโดนไหมอันเลนรอดอยู่นะครับผม โชคดีไปเพื่อน เอ่อก็ประคับประคองไปก่อนนะครับเกมนี้ โอ้โหตรงกลางเพียบเลยครับ มารูดยืนไกลๆรูดฟรีอย่างนี้ก็ฟินๆแล้วครับถึงแม้ว่ายอนจะโดน nerf ไปสองรอบก็ตาม แต่เราก็ยังแรงอยู่มั้ง <laughs> สวยอยู่มีฟอยเข็มที่เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยเอาดิ เฮ้ยผมมีฟอยเข็มนะฟอเรนติโนเออไวโอเลตได้คิวก็ดีนะครับเพราะว่า ตอนนี้ผมน่าจะเกิดแล้วล่ะไวโอเลตได้เกิดตัวก็ น่าจะชนะได้เลยเนี่ย ตัวเลสสองตัวได้คิวก็ ดีอ่ะ <laughs> เอาเลยครับมาปฏิบัติการลูดป้อมลูดสดนี่ไงแล้วก็ Feel the Sun ไปหนึ่งทีแล้วก็ลูดเอาว่ะมา น่าจะได้ป้อมนี้ไหม โอ้โหอารัมเข้าไปเลยอย่างนั้นเลยเหรอเพื่อน ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนผมขอลูดห่างๆรูดเออมีฟอสเขียบอะไรอะไรมันก็ หลบหอกก่อนเดี๋ยวตายครับผม <laughs> ถ้าโดนเมื่อกี้คือตายแน่นอนนะครับ มา ลุย Dark Slayer เลยครับผม ผมว่าเกมนี้เนี่ยรีบจบได้ก็ดีนะครับ <laughs> เพราะว่าฝั่งเรานี่ก็ เขาเรียกว่าอาจจะเก่งเลยเก่งก็จริงแต่แบบว่าถ้าสมมติเราพลาด fight สุดท้ายเนี่ยมันก็แพ้เลยนะครับผมเพราะว่าฝั่งเราตัวตายง่ายด้วยนะ มีคนอยู่ในหญ้าซ้ายเยอะ อารัมเข้าไปแล้วอ้าวตีมี่ฟิกมันอย่างนี้ผมต้อง sprint ก่อนครับผมเอาชีวิตรอดเอ้ยมวยไถสวยว่ะ อ้าวตีมี่มีชีวิตสองใช่ไหมครับ อัดหน้าไปหนึ่งทีเอาแล้วไงผมได้รูดฟรีครับผม ตรงนี้ฟรีเนี่ย ตามตาม ผมว่าไอ mage ตัวนั้นนะไม่ไม่ต้องไม่ต้องตามเลยนะครับอืม Feel the Sun โดนด้วยยังไงก็ตายครับผมไอตัวลอเลออนเลยนั่นน่ะ ผมว่าดันล่างเลยดีกว่านะครับมังกรเราดันมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมยิง Feel the Sun ช่วยช่วยนี่ก่อน Feel the Sun โอ้โหเห็นไหมผมยิง Feel the Sun ยังโดนนะครับเพื่อนๆนี่มันเทพยอนชัดๆโอ้เขาเรียกว่าเป็นการคำนวณล่วงหน้าแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจบเกมได้เลยเนี่ยเพราะว่าฝั่งตรงข้ามจะเกิดอีกสามวิเหรอซีมี่อีกสามวิ ซีมี่เกิด ไม่ทันแล้วมั้งเพื่อนขอรูดหน่อยขอรูดหน่อยครับ ป้อมตีเราขอรูดโอ้โห ไม่น่าจะจบเลยถ้ายังไม่จบนี่ผมว่าน่าจะได้น่าจะได้อีกประมาณสักสองคิวนะ คือเอาจริงๆเนี่ยยอนเนี่ยก็แนะนำว่าให้ออก Blitz Blade มากๆนะครับ patch นี้นะครับเพราะว่า ผมลองมาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นออกสลิงสติงออกโอมิอาร์มอะไรเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมัน damage น้อยจริงๆครับ คือน้อยมากๆนะครับผม
Shall vanquish darkness.
เพราะว่าสลิงสติงอย่างเงี้ยเราออกมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ damage เพิ่มด้วยนะครับได้แค่ความเร็วโจมตีแล้วก็ได้คีเฉยๆนะครับผมแต่ Blitz Blade เนี่ยมันมี damage เพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ ยิงไปแสนสองเกือบสองหมื่นแสนสองหมื่นเกือบสองหมื่นนะก็สิบสามนาทีถือว่ายิงไปเยอะนะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ